อ่า โอเค อ่า วันนี้พี่รถมาเปิดไพ่นะคะ ตอนนี้มีความกังวลอะไรไหมเอ่ยไหนถ้าเรามีโอกาสคุยก็ <laughs> คุยได้
ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจนะคะ
ก็คือตัวนี้ที่ทำอยู่
ใช่
อืม
คือแบบว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
อืมฮึคือพี่รถทำตัวนี้ตัวเดียวไหมคะ ตอนนี้
ตัวเดียวค่ะ
อืม โอเค ก็คือกังวลนะเรื่องงาน
ใช่ก็คือแบบว่าทำงานนี้เป็นงานเสริมแล้วก็ทำงานประจำเป็นงานหลัก
อ๋อมีงานประจำอยู่
มีงานประจำอยู่ด้วย
อืม โอเค เอ่อ โอเค ได้ มีอะไรอยากจะถามไหม หรือมีอะไรอยากจะพูด ปรึกษาก่อนไหม
ก็คือแบบ
เคสแรกนะ
อยาก
ให้แบบว่า privilege เต็มที่ เพราะปกติจะเปิดไพ่แบบเป็นแบบ
<laughs>
coaching อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบปรึกษากันไปในตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือแบบจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะว่ามันจะต้องทำยังไงบ้าง
อื
เพราะที่ผ่านมามันแบบล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด
ม อืม โอเค เดี๋ยวลอง
แล้วก็มันก็มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยอะค่ะ
อืมฮึโอเค เพราะตอนนี้โคด้วยความยาวนานของโควิดเนาะ
ค่ะ
จนอันนี้เป็นเป็นผลกระทบกันทุกคน
ใช่
เนาะ เออ
ค่ะ
พลังงานตอนนี้ก็จะแบบค่อนข้างกังวลเรื่องนี้กันเนาะ โอเค คือขอเป็น message ที่เป็น wisdom ที่จะตอบบอกบางสิ่งบางอย่างกับพี่รถที่จะเห็นแนวทางในการไปต่อ
ค่ะ
แล้วกันเนาะ
ค่ะ
อืม การ์ดอันเนี้ยมันคือ อ่ะ มันคือการ์ดที่เราได้เฉลิมฉลอง นะคะ ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราดู ในภาพอะค่ะ การที่ ถ้าเรา reflect ถึง งานที่เราทำอะค่ะ ในเนี้ยเขาบอกว่า จิตวิญญาณเราข้างในอะค่ะ ต้องการ ที่จะเล่น ต้องการที่จะสนุกสนาน คือ ให้เราทำงานด้วยความสุข ความสนุก มันถึงจะสามารถที่จะดึงดูดความสำเร็จ
อืม
อืม เพราะว่า เวลาที่ เรา แน่นอนอะคือตอนเนี้ย เราอยากได้ ใช่ไหม เราอยากประสบความสำเร็จมากๆ มันเป็นพลังงานของความแบบ ฉันต้องการมันมากอะ
ค่ะ
เหมือนเรากำลังไล่ล่าความสำเร็จอะค่ะ ใช่ไหม เออแล้วมันก็กดดันตัวเอง
ใช่ ใช่
เออ แล้วถามว่าพี่รถมีความสุขกับการทำงานนี้จริงๆไหม
มันก็ผสมปนเปกันนะคะทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเศร้าอะไรอย่างเงี้ยปนเปไปหมด จนบางครั้งแบบ อยากจะเลิกเลยอะค่ะ
เพราะว่ามันไม่สนุก คือ คือมันไม่ได้สุขแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไง มันไม่ได้สนุก
ใช่
เราไม่ได้ทำให้มันสนุก เพราะเรามีความ คาดหวัง เป็นตัวตั้ง เวลาที่เราคาดหวัง มากๆ มันก็เกิดความกดดัน คือเรามีเป้าหมายได้ แต่ความคาดหวัง คือ ถ้าละมันสามารถไปถึงปลายทางได้เหมือนกันน่ะ พี่ พี่รถ ไปถึงแบบมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นพลังงานที่ดึงดูดแน่นอนอ่ะ คือลูกค้า ที่เราชอบคนที่สนุกสนานมีความสุข energy แบบ welcome นะ ใช่ไหม่
ใช
ใช่ เราก็ต้องการแบบนั้นถูกไหม ลูกค้าเราก็ต้องการแบบนั้น คู่ค้าเราก็ต้องการแบบนั้น คนโซ คนในสังคมเราในโซเชียลเราเขาก็ต้องการพลังงานนั้น อืม ทีนี้ก็อันนี้สิ่งที่เราทำได้อ่ะ คือก็คือต้องกลับมาที่ตัวเราที่เรารับผิดชอบตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ณ ตอนนี้พลังงานของเรา เป็นแบบไหน อ่า มันคือสิ่งที่เราส่งออกไป แน่นอนค่ะ มันก็ เราส่งออกไปแบบไหน เราก็ได้รับกลับมาแบบนั้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะเครียดที่เราจะกังวล แต่ว่าณณเวลาที่เราจะทำงานนะคะเหมือนเราก็ต้องเอาเรื่องเนี้ยวางไว้ข้างๆ และปรับพลังงานของเราปรับ state ของเราให้แบบ เต็มร้อยอะ เต็มร้อยกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ ถ้าเราจะโพสต์อะไรในหน้า Facebook เว เวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่มีความสุขสนุกสนาน มันก็สื่อออกไปในตัวอักษร ไอเดียมันก็ลื่นไหล มันก็รู้ว่าแบบ เอ้ย จะคิดอะไรที่มันแบบโพสอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เวลาที่เรา กดดัน เราเครียด เราเศร้า เราเหมือน อยากเลิกก็เลิก อยากทำก็ทำ มัน มันเหมือน เราก็ทำไม่สุด มันก็เป็นพลังงานพวกเนี้ยที่มันแฝงไปกับ ผลลัพธ์ ของงานของเรา มันก็แน่นอนเราส่งอะไรไป
ค่ะ
เราก็ได้แบบนั้นกลับมาค่ะพี่รถ อืม พี่รถได้อะไรบ้างจาก ที่ reflect ไพ่นี้
ก็แบบว่า ก็คือเราต้องทำให้รู้สึกสนุกกับงานที่เราทำ มันก็จะส่งผลไปให้กับ สิ่งที่เราจะได้รับกลับคืนมา
อืม ใช่ค่ะ อันนี้มันมันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกเนาะ อ่า ปกติเป็นคนคิดเยอะไหมคะ
ก็เป็นเหมือนกัน
กังวล มาก
เป็น
เป็นเนาะ โอเคแล้ว ได้มีวิธีการ คลาย ความกังวลคลายเครียดอะไรเงี้ยยังไงบ้าง
ก็บางทีฟังเพลงมั่ง หรือไม่ก็สวดมนต์น่ะค่ะ
อืม โอเค ก็ ดีเลยค่ะ ก็คือมันเป็นเหมือนเราต้องหาวิธีการที่จะเอาความเครียดเหมือนปรับจูน state เรากลับมาให้
ค่ะ
ให้พร้อมอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่พี่ รถจะทำงาน จะทำมุมมองจะโพสจะคุยกับลูกค้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะเต็มร้อย กับ สิ่งที่เราทำความสนุก ยังไม่มีใจเต็มร้อยก็ หาวิธีที่จะแบบ เอาความเครียดออกไปเอาความทุกข์ออกไป อ่าฟังเพลงสวดมนต์นั่งสมาธิ
ค่ะ
เคลียร์พลังงานของเราอะค่ะให้สภาพอารมณ์เราสภาพใจเรามันพร้อมอะ แล้วเราค่อย deliver สิ่งที่เราอยากจะส่งไปให้อะค่ะ
ค่ะ
เออ งั้น พอพลังงานเราเราทำบนออนไลน์ถูกไหมเราอยู่บนหน้าเฟซเนาะ
ค่ะ
พลังงาน มันรับได้จากตัวอักษรอะพี่พี่พี่เราลอง ย้อนหลังกลับไปดูก็ได้ค่ะ อ่าลองลองกลับไปดูตัวเองเนาะ เพราะว่าณเวลาที่เราโพสอะกับณเวลาที่มันผ่านมาแล้วเรากลับไปดูย้อนหลังอะ มันจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ลองกลับไปดูย้อนหลังแทร็กย้อนหลังดูว่า เราอ่านเหมือนเราทำตัวเป็นลูกค้าค่ะเราทำตัวเป็นลูกค้า
ค่ะ
แล้วเราลองมาอ่านโพสต์ของที่เราโพสต์ไว้ เรารู้สึกยังไงบ้าง เราอยากติดต่อคนนี้ไหมเราอยากซื้อของกับคนคนนี้ไหมเราอยากเป็นลูกค้าของคนคนนี้ไหมเราฟีลอะไรค่ะ อืมเพื่อที่เราจะได้เห็นทางว่าอ๋อโอเค
ค่ะ
อ่านแล้วมันรู้สึกแบบนี้นะตรงไหนที่เราจะต้องปรับ เนาะเราเราเราตรงไหนที่มันทำให้มีความสุขได้ในตัวหนังสืออะสนุกสนานได้ในตัวหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้ประโยชน์ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
อยากถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากถามเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ
<laughs>
<laughs>
ถามเกี่ยวกับเรื่องความรักโอเค ยังไงคะ
ว่า เราจะมีโอกาสมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันดับแรกบอกก่อนว่า วันนี้ที่เปิดไม่ใช่การดูดวง
ค่ะ
นะเออถ้าถ้า ถ้า ถ้าจะเอาในเชิงดูดวงคือต้องไปดูวิเคราะห์บาร์โค้ดชีวิตดาวที่ส่งผลว่าแบบฉันจะมีโอกาสมีแฟนไหมคู่จะมาเมื่อไหร่คู่ฉันจะเป็นยังไงอันนั้นต้องไปดูดวงวิเคราะห์บาร์โค้ดชีวิตที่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 แจกไปนะอ่าแต่ว่าวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะได้เมสเสจอะไร เรื่องของความรักละกัน เนาะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงกับเรื่องของความรักของตัวเอง
อืมมันก็แบบเหมือนจะแย่คือแบบ มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
หมายหมายความว่าคือตอนเนี้ย เอ่อสถานะคืออะไรคะ
โสดค่ะ
สถานะโสดคือไม่เคยแต่งไม่เคยมีคู่เลย
ใช่
โอเค รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเหงาเหงาบางครั้งอะค่ะ
อือหือ
จนบางครั้งก็แบบ เห็นคนอื่นเขามีแฟนเราก็อยากจะมีมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม โอเค มันเป็นอารมณ์เหงาแล้วรู้สึกว่าอยากมี อ่าฮะ อ่า แล้วตอนที่ไม่เหงาอ่ะ
ตอนที่ไม่เหงาก็ ไม่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องความรักเท่าไหร่ก็แบบ เราก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค อ่ะ เป็น message empower แล้วกันนะคะว่า อันนี้ค่ะ
ค่ะ
เห็นภาพเนาะ
เห็นค่ะ
โอเค เป็น Angel Warrior นะคะ อ่า ก็คือเหมือนเป็น เทพที่เป็นนักรบนะคะ เขา คอยดูแล คอยดูพี่รถอยู่ คอยปกป้อง คุ้มครองพี่รถอยู่ เพราะฉะนั้นพี่รถไม่ได้อยู่คนเดียว พี่รถไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นใน เอ่อ มัน มันสะท้อนให้เห็นว่าแบบ เขา คอยดูแลแล้วก็เหมือนแบบ คอยดูแลเราปกป้องเราแล้วก็เหมือนให้พลังความแข็งแกร่งกับเราอะค่ะ อืม งั้นอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือเวลาที่เรา ไม่ได้ว่าง เราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้
ใช่
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วว่าเรา เรามี เรามีความแข็งแกร่งข้างในตัวเองที่ จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการ เราอาจจะไม่ได้ต้องการคู่ชีวิตจริงๆก็ได้อะ ใช่ไหม เพราะถ้าคนต้องการคือมัน มันต้องคิดเรื่องนี้เป็น priority ใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราอ่อนแอ เราเหนื่อย เราท้อ มันจะจะเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มคิด แล้วเราเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนมาช่วยเราตอนนี้มาถึงตอนนี้มันน่าจะดีกว่า ใช่ไหม อย่างนี้ไหม เออ งั้นถ้ามัน บางทีมันอาจจะไม่ได้ดีกว่าก็ได้ไงพี่ลุง เออ ใช่ไหม แต่ถ้า เพราะว่าจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ เราอะ เออ เขาเรียกอะไรอะ บางทีแค่เรารู้สึก มันเป็นเพราะว่าเรา อาจจะรู้สึก ขาด เราเลยอยากหาบางอย่างมาเติมเต็ม แต่เราลองกลับไปดูชีวิตเราสิ ว่าจริงๆแล้วอะ ชีวิตเรา เต็มขนาดไหน
มันก็ ไม่ได้คิดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่เพราะว่า ชีวิตเราก็แบบ ก็มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วมีพี่สาวพี่เขยมีหลานอะไรอย่างนี้ที่คอยดูแลเรา ก็เลยทำให้แบบเหมือน ไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็จริงๆลึกๆก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอ่ะ เพราะว่าเนี่ยคือ่พี่พี่ลดดูแลตัวเองได้
ใช
คือ happy กับชีวิตแบบนี้คือเราก็ ไม่ได้ต้องการจริงๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องของความรักอ่ะ เรา เรา อย่าไปจำกัดเฉพาะเรื่องของคู่แต่เรามีความรักที่แบบเติมเต็มให้ตัวเองก็ถามว่าวันนี้เรากลับมาดูแลความรักตัวเองเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยัง เออ ถ้ายังเติมตัวเองให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพื่อที่เราจะพร้อม deliver พลังร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยความรักเนี้ยให้คนรอบข้าง ให้คนในครอบครัวเราแล้วถ้า เมื่อเราสมบูรณ์จากข้างในแล้วค่ะ ถ้ามันจะมี ถ้ามันจะมี มันจะมาเองในเวลาที่ใช่ บางครั้งเนี่ยการที่เราไม่ได้มีคู่ มันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่บางครั้งสภาวะข้างในเราอะค่ะ ยังไม่ได้พร้อมอะสำหรับ สำหรับคู่อะค่ะหรือ เราอาจจะไม่ได้ เอ่อ คือข้างในเราไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการมีคู่อะ อืม เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีแหละที่ เราได้เอาเวลา แบบทั้งหมดอะค่ะพลังงานทั้งหมดอะกลับมาดูสำรวจตัวเองก่อนมาดูแลตัวเองก่อนว่าแบบฉัน รักและดูแลตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงหรือเปล่า ถ้ายัง ให้ตัวเองก่อนค่ะแล้วมันจะล้น ไปถึงคนอื่นเอง อืม เนาะซึ่งอันเนี้ยมันก็ส่งมันก็เป็นมันเป็นเรื่องของพลังงานนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ส่งให้เฉพาะคนที่เรารักแต่มันจะส่งออกไปทั้งหมดซึ่งมันก็ส่งผลกับเรื่องของ บุคลิกภาพลักษณะนิสัยการงาน character เรา ที่มันมันมัน มันเปลี่ยนไปด้วยเออ นะคะก็ไปสัมพันธ์กับข้อแรกเนาะ ไปสัมพันธ์กับข้อเมื่อกี้เลยอะเรื่องของความสุข
ใช่
ความสนุกสนาน
สนาน
อ่า มาจาก self love แบบการเติมหัวใจเราให้ชุ่มชื่นก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเรื่องการการแต่งตัวก็เป็น key หนึ่งนะในการเติมตัวเองให้เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมที่พิมพ์ใช้นะ
โอเคได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
นะคะ เอาขอบคุณพี่รถมากเลยนะคะ เอ่อก็ถ้าเดี๋ยวลองติดตามนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มาจะเปิด message แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ในหน้า อ่าเราอาจจะลงคลิปหรืออาจจะไลฟ์เนาะในในหน้าเฟซเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ
ค่ะ
ทุกวันวันอ่าเบื้องต้นเนี่ยสามสิบวันก่อน เพราะว่าตอนนี้พลังงานในสังคมเราในประเทศเรามันค่อนข้างค่อนข้าง
ยุ่งเหยิง
คือค่อนข้างเศร้าค่อนข้างเหี่ยวอ่ะ เออมันก็เลยแบบเอออยาก
ค่ะ
empower เขาเนาะก็ติดตามได้เผื่อบาง
ค่ะ
message มันอาจจะตรงกับเราในช่วงนั้นๆก็ได้เนาะเพราะว่าไม่มีอะไรบังเอิญแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอเคต้องขอบคุณโค้ชพรีมมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี ค่ะ